สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
เลี้ยงไก่อินทรีย์มันดีต่อสุขภาพเรา ไก่มันก็สมบูรณ์แข็งแรงดี มามามาเร็วเร็ว และสุขภาพของเราก็สมบูรณ์แข็งแรงดี ปล่อยให้มันเดินเล่นบ้างอะไรบ้างแล้วมันก็ไม่เครียด พอเวลามันไม่เครียดเรากินไข่เราก็จะไม่เครียดตามมัน มากินอาหารกันเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เฉลยละม้ายพันธ์หันมาเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์ได้เกือบห้าปีแล้ว หลังภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากไม่สามารถทำงานหนักได้เหมือนที่เคยเป็นมา
ก่อนหน้านี้ก็ทำเกษตรก็ทำข้าวโพดทำมันทำกันสองคนผัวเมียอยู่กับเคมีมาตลอดก็ทำไปเรื่อยๆจนมาครั้งสุดท้ายนี่ แฟนป่วย
ความเจ็บป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์เฉียบพลันของภรรยาในครั้งนั้น เปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตและฐานะของครอบครัว แต่เฉลยไม่หยุดที่จะต่อสู้กับอุปสรรคอันใหญ่หลวงนี้ และไม่เคยคิดว่ามันจะกลายเป็นโอกาสครั้งสำคัญของชีวิต
เป็นไงร้อนไหม อืม
เดินไม่ได้อะค่ะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ประมาณสองเดือน ก็มีแต่พวกบ้านแหละอุ้มเข้าห้องน้ำอาบน้ำให้ป้อนข้าวให้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็พยายามหาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย คือแกบอกโอ้อย่างนี้ไม่ไหวแล้วแม่ไม่สบายก็ไม่ไหวแล้วออกไร่คนเดียว ถ้าเขาออกไปไร่เขาก็ไม่มีคนดูเราเนาะแกก็เลยคิดมาทางเนี้ยค่ะ คือเลี้ยงไก่แล้วดูไก่ได้ดูเราได้อย่างเงี้ย
ก็เลี้ยงไก่พอดีปีนั้นเงิน เอส เอ็ม แอล เข้ามาพอดีก็เลยมาตั้งกลุ่มทำโครงการขึ้นไปได้คนละเจ็ดตัว
เริ่มจากการเลี้ยงทั้งไก่เนื้อและไก่ไข่ แต่พอเลี้ยงมาได้สักระยะ เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าควรจะเลือกอะไร
ไก่ไข่ตัวหนึ่งวันหนึ่งมันจะกินตัวละหกสลึงต่อวัน ตอนนั้นขายได้ลูกละสองบาทห้าสิบแล้วทีนี้เราก็มาถัวเฉลี่ยว่าเออหักค่าอาหารไปสองบาทห้าสิบ เราเหลือวันละบาท ทีนี้ร้อยห้าสิบวันห้าเดือนเหมือนกัน เราก็ได้ร้อยห้าสิบบาท แต่ตัวไก่ยังอยู่ แม่ไก่ก็ยังให้ไข่เราไปได้เรื่อย ก็เลยจึงหันเหมามาทางเป็นไก่ไข่ เพราะว่าไก่ไข่นี่ไม่ได้แต่ให้เราตลอด แต่ไก่เนื้อนี่มันไม่แน่นอน และกำไรก็น้อย เหนื่อยก็เหนื่อย
การเปลี่ยนอาชีพมาเลี้ยงไก่ไข่แบบจริงจัง ยังคงดำเนินไปพร้อมๆกับการฟื้นฟูร่างกายของภรรยาที่ดีวันดีคืน จนเมื่ออาการของภรรยาดีขึ้น ทั้งสองก็คิดถึงการเพิ่มจำนวนไก่และปรับปรุงวิธีเลี้ยงแบบใหม่
ขี้เกียจทำกรงก็ทดลองเลี้ยงธรรมชาติอย่างปศุสัตว์เขามาแนะนำก็ลองทำอาหารเองดูซิต้นทุนมันจะลดไหมแล้วก็ทางแพทย์แผนไทยก็มาก็ว่าลองเอาสมุนไพรลงมาใส่ดูมันมันจะดีไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย มันค่อยๆค่อยมาค่อยๆเดินมาเรื่อยๆค่อยๆทำมาค่อยๆทำมาเรื่อยๆ
พืชสมุนไพรอย่างฟ้าทลายโจร ถูกนำมาสับให้ละเอียด ตากแห้ง เพื่อเก็บไว้บดผสมกับวัตถุดิบอื่นๆในการทำอาหารไก่ต่อไป นอกจากตากแห้งเพื่อเป็นอาหาร แต่เมื่อถึงคราวจำเป็นที่ลมฟ้าอากาศเปลี่ยน สมุนไพรสดๆก็กลายเป็นยาขนานเอก
มามาข้างในมาลูกมาเร็ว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  มาเร็ว มาลูกมาเร็ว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  ปลายฝนต้นหนาวแล้วมันอากาศมันเริ่มเปลี่ยนเหมือนกับคนเราที่กำลังจะเริ่มเปลี่ยนเป็นหวัดบางทีมันจะหายใจไม่ออกแบบแบบเหมือนกับเรามีน้ำมูกอ่ะบางทีก็หายใจคลอกคลอกคลอกอย่างเงี้ย เราก็จะเริ่มหาพวกพวกสมุนไพร ก็ให้กินมันไปเรื่อยๆดูอาการมันว่าหรือดูอากาศไก่มันปรับตัวกับอากาศนั้นได้เราก็หยุดถ้าต้นแห้งมาบดผสมอาหารถ้ามีสดก็ให้สดได้
ค่าอาหารสัตว์เป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อต้นทุนในการผลิต การหันมาทำอาหารสัตว์ด้วยตัวเอง นอกจากจะช่วยลดต้นทุนแล้ว ยังทำให้ได้อาหารที่สะอาดและปลอดภัย
ก็จะมีข้าวโพดบด แล้วก็มีกากถั่วเหลือง มีถั่วอบ มีลำ แล้วก็มีเกลือ มีเปลือกหอย แล้วก็มีกากน้ำตาล พร้อมลำละเอียดด้วยผสมเคล้ากัน ก็คือมีสมุนไพรล้างจืด
นอกจากจะใช้สมุนไพรตากแห้งเป็นส่วนผสม เคล็ดลับสำคัญที่ทำให้สูตรอาหารของเขาโดดเด่น คือน้ำหมักจากผลไม้สุก
พวกผลไม้ก็คือเพื่อที่จะปรับสภาพร่างกายของเสียในนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เพื่อไก่กินไปแล้วขี้มันจะไม่เหม็น แล้วก็อย่างสมมุติว่าเวลาหน้าฝนมันตก หรือเล้ามันแฉะ มันก็จะไม่เหม็น เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็จะไปปรับจากที่ไก่ถ่ายออกมาสำเร็จรูปไปในตัวเลย โดยที่เราไม่ต้องไปพ่นไปฉีดไปราดมันอีกซ้ำสองอะไรอย่างนั้น เพราะว่ามันจะออกมาจากไก่อยู่แล้ว แล้วจะทำให้ไก่แข็งแรงดี
มาลูกมา
อาหารที่ตั้งใจทำขึ้นมาเองกับมือ คือสิ่งที่เฉลยและภรรยาภูมิใจ แม้จะยังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเช่นไร แต่อย่างน้อยสมใจก็ได้กินไข่คุณภาพที่เลี้ยงด้วยสมุนไพรจากน้ำมือของตัวเอง
ดีกับตัวเจ้าของคือมันไม่มีเคมีไม่มีอะไรมาไงสุขภาพเราก็ดีขึ้นแล้วเราได้กินไข่ด้วยก็เหมือนเรารักษาตัวเองไง
ทุกๆเช้า งานเบาๆอย่างการเก็บไข่ไก่จะเป็นหน้าที่ของสมใจ ไก่ที่เลี้ยงด้วยวิธีธรรมชาติแบบนี้ แม้จะให้ไข่น้อยกว่าการเลี้ยงในกรงตับ แต่ก็มากพอที่จะทำให้อาการป่วยของสมใจดีวันดีคืน จนตัวเองก็ประหลาดใจ
เวลาเดินออกตลาดเนี่ยอ้าวเจ๊หนูแกหายเหรอแกเอายาที่ไหนบอกโอ้ฉันเลี้ยงไก่ไง แล้วผัวฉันก็หาสมุนไพรให้ไก่กินแล้วไก่มันไข่ออกมาแล้วก็กินไข่มันไงโอ้ทีนี้ล่ะฮือฮากันเต็มฉันก็เป็นนู่นฉันก็เป็นนี่ อยากได้ไข่บอกเอออยากได้ก็มาซื้อเอา
มาออกมาลูกมา มาเร็ว มามาเร็วมาออกมาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว
เฉลยยังคงเลี้ยงไก่ตามแบบฉบับของเขาแม้ราคาจะยังเท่ากับไข่ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ถึงอย่างไรต้นทุนก็ถูกกว่า และความแข็งแรงของไก่คือสิ่งสำคัญที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุด
อายุห่างกันชัดเจนมากถ้าเลี้ยงกรงตับที่เคยเลี้ยงมานะมันอยู่ได้แค่ปีหกเดือนกับปีแปดเดือนมันก็จะเริ่มหมดไข่ แต่เลี้ยงปล่อยแบบนี้ได้เจ็ดปีมันได้เล่นได้อะไรของมันอย่างเงี้ยมันก็จะไปของมันเรื่อยๆ มันก็จะสนุกสนานไปหากินแมงบ้างอะไรบ้างและทำให้สุขภาพมันจะแข็งแรง
การใส่ใจดูแลเลี้ยงไก่ทุกตัว ถือเป็นกิจวัตรที่ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาเมื่อคราวเกิดปัญหา
ก็ยืนดูสักพักดูว่าตัวไหนมันจะป่วยไม่ป่วยถ้าตัวไหนมันป่วยมันจะยืนซึมหน้ามันจะออกซีดๆนิดนึงมันจะไม่แดงเหมือนกับตัวที่มันปราดเปรียวนั้นแสดงว่ามันยังยังไม่ป่วยเราก็ต้องพิจารณาดูว่า แถวแถวรอบๆบ้านเราเนี้ย อาจจะเป็นชายแดนหรือคนละประเทศก็แล้วแต่เริ่มมีไข้หวัดนกหรือยังถ้าเริ่มมีไข้หวัดนกเราก็จะหาพวกสมุนไพรมาหมักส่วนมากพวกไข้หวัดนกนี่จะมาช่วง ปลายหนาวกับต้นร้อนอ่ะ
ลูกใต้ใบ ต้นโทงเทง ฟ้าทลายโจร และหนุมานประสานกาย หมักกับน้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาลและน้ำเปล่าในอัตราส่วน สามต่อหนึ่งต่อห้า ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า วัน นำมาผสมน้ำให้ไก่กินเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดนก หรือให้กินแบบไม่ผสมในกรณีที่คิดว่าไก่เริ่มมีอาการบ้างแล้ว
ตอนนี้จะเริ่มตื่นตัวหันกลับมาในด้านเกษตรอินทรีย์มากขึ้นคือโลกเริ่มจะเบียดเบียนอย่างเงี้ย เขาก็เลยจะหันมาทางนี้กันมากขึ้นมันยั่งยืนฮะยั่งยืนและอายุแล้วก็ยืน แล้วก็ความสุขก็จะเกิด ความเครียดก็จะไม่มี ตลาดก็จะมาเอง เพราะว่าที่บ้านกินจนไม่มีใบกินแล้ว
เมื่อไข่อินทรีย์เริ่มเป็นที่ต้องการของตลาด
พวกพวกความดันมันจะ ทำให้เลือดมันเดิน
เฉลยจึงเริ่มมองหาเพื่อนร่วมเครือข่ายจนกลายเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์ในที่สุด
ป่าปาล์มมันหมดเกลี้ยง เลยเดี๋ยวนี้ จน จนไม่มีให้ไก่กินเลย
ที่อยากเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์เพราะว่ามันจะไม่มีสารพิษในร่างกายเรากินแล้วเราก็สุขภาพดีแข็งแรงคือไม่เป็นโรคเป็นภัย
ไม่งั้
ก็ไปปรึกษากับลุงเหลยว่าตอนนั้นแกเขาจะขยายกลุ่มไงก็ไปถามว่ามีคนในหมู่บ้านเนี่ยก็อยากเข้าจะรับไหมแกก็เลยบอกว่ารับก็เลยตกลงเข้ากลุ่มกับเขาถ้าเราแยกกันไปทางนู้นทีไปทางนี้ทีมันก็คือมันก็กระจาย มันไม่ปึกแผ่น มันก็เหมือนท่อนเนี่ย ถ้าเรามีไม้ไม้อยู่หลายๆอันมัดกัน เราจะมีคนหักโค่นได้ไหมมันก็หักไม่ได้ เราต้อง ต้องช่วยกัน ต้องช่วยกันช่วยกันทำ
อ้าวแล้วไข่นี่ก็ลูกนี่
ไปเมื่อกี้นะ
อืม
การรวมกันเป็นกลุ่มต้องช่วยกันควบคุมเรื่องคุณภาพ
อืม
เพื่อให้ไข่ที่ได้อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน
ถ้ามันหมดเราก็ให้ถ้าไม่หมดเราก็ไม่ให้
เราก็ต้องไปดูด้วยว่า เลี้ยงแตกต่างกันไหมเหมือนกันไหมเพราะเราต้องการที่จะให้ไข่ของเรานั้นมีมาตรฐานที่เหมือนกันทั้งหมดแต่อาหารต้องที่เดียวแต่ถ้าอาหารเสริมแล้วแต่เราจะหาพืชผักแถวแถวบ้านข้อแม้ต้องเป็นอินทรีย์ต้องต้องไม่ฉีดยาเคมีมาก่อน อืม เราไม่ลองไม่ลองเอามาไว้ทางนี้มั่ง
อะไร
กำลังไข่ ฝนไม่มีเราก็
เออใคร
เราก็มาดูได้
ผมมาเก็บประจำตรงเนี้ย
เออนั่นแหละเราก็เอาลังมาไว้สักอันหนึ่ง
ก็คิดว่ามัน เราได้กินด้วยเหลือที่กินแล้วก็ขายสัปดาห์หนึ่งก็เยอะเติบแล้วเนาะก็ที่นี่เนี่ยคือวันหนึ่งเกือบสามแผงอ่ะหลายตังค์อยู่ <laughs> หลายตังค์อยู่
ถ้ากิ่งมันย้อยลงมานะก็ปล่อยเลยมันจะได้กิน
กิน กิน
เออมันจะได้กิน
ถ้ามีปัญหามาก็ปรึกษาพี่เฉลยมีอะไรถ้าไก่รู้สึกว่าไก่เหงาก็เราก็ไปปรึกษาแกแหละให้แกมาดูเพราะว่าแกจะรู้ดีกว่าเราไง บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้เราก็ต้องถามเขา
เมื่อไข่อินทรีย์เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆ งานประจำวันอย่างหนึ่งที่สองสามีภรรยาต้องช่วยกันคือการเตรียมส่งจำหน่าย
ตอนนี้เราส่งไข่เข้ากรุงเทพเพราะว่าเอาไปขึ้นห้างปกติเขาจะไม่ซื้อเชียวตอนแรกที่เขาดูจากพวกหนังสือบ้างหรือข่าวที่ออกไปบ้างเนี่ยเขาก็จะมาดูก่อนเขาก็จะมาดูจะมาเลี้ยงตามเราแบบเรามาดูถึง สามสี่ ครั้งพอครั้งที่สี่เขาก็มาบอกว่าหนูไม่เลี้ยงหรอกเพราะหนูเลี้ยงไม่ได้แต่หนูจะมาซื้อหนูจะมาซื้อไข่จากลุงเอาไปขาย
ไข่อินทรีย์ราคาฟองละสี่บาทเล็กใหญ่ราคาเท่ากันเพราะสำคัญที่คุณภาพข้างใน
ดีมาก ดีกว่าทำไร่ อย่างไร่เนี่ยมันได้เป็นปีใช่ไหม ฝนตกน้ำท่วมอะไรเงี้ยไม่ได้ อย่างนี้มันน้ำท่วมแล้งอะไรเราก็ได้ทั้งวัน ได้ทุกวัน ดีขึ้น กำลังดีขึ้น มีแรงเกิดใหม่เลย ก็ยังบอกทุกคนว่าฉันเกิดใหม่แล้วนะ ใครจะมาชวนฉันทำไร่นะ ฉันไม่ทำอีกแล้ว ฉันเลี้ยงไก่แล้ว
สามครับป้าสามครับ ครับผม
ทุกสองวันในหนึ่งสัปดาห์ สมาชิกจะนำไข่มารวมกันส่งให้กับลูกค้ารายใหญ่ในกรุงเทพ สัปดาห์ละสองครั้ง ครั้งละ สามถึงสี่พัน ฟอง
ก็คือเราเลือกสุขภาพไว้ก่อน เพราะว่าเราอายุเริ่มสูงขึ้น ส่วนเงินนั้นเราได้นิดหน่อยนิดหน่อยต่อวัน โดยที่ไม่ต้องจ่าย อย่างสมมติว่าวันหนึ่งเราจ่ายห้าสิบบาท แทนที่เราจะจ่ายวันหนึ่งห้าสิบบาท เราอาจจะจ่ายสักยี่สิบหรือสามสิบบาทเนี้ย อีกยี่สิบบาทเราก็ยังได้เหลือไว้ มันก็ตอบสนองเราไปเรื่อยๆ และสุขภาพเราก็ดีขึ้น ความเครียดมันก็ไม่มี
อุปสรรคอันยิ่งใหญ่ในชีวิต หากมีสติแก้ไขกับมัน บางครั้งอาจจะพบกับโอกาสยิ่งใหญ่ที่ไม่คาดคิดก็ได้
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทาง
กี่คนหอบฝันทวนทางหวนคืนมาซบ แผ่นดิน
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา